สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเก็บเทานะคะ ภาษาอีสานนะคะ แถบอีสานเขาเรียกว่าเทาค่ะ เอาไปลาบนะคะ ลาบเทา เนี่ยค่ะ จะเป็นเส้นฝอยๆแบบนี้นะคะ สีจะสวยมากค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้คือเพิ่งไปเก็บมานะคะ พอเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไปล้างน้ำนะคะ เอาเศษใบไม้ เศษต่างๆนะคะ ที่อยู่ในเทาออกนะคะ ก่อนที่จะเอาไปลาบค่ะ เอาไปลาบคือสุดยอดมากนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ที่ภาคอีสานนะคะ เขาจะเอาไปลาบ ภาคเหนือไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร เตาหรือเปล่านะคะ เตา เรียกเตาหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ภาคอีสานเรียกเทานะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเอาไปขายที่ตลาดนะคะ โอเค เอามาให้ดูแค่นี้ค่ะ